เมื่อไรที่เห็นจิตไม่ใช่เราได้อย่างท่องแท้จิตยอมรับได้นั่นคือพระโสดาบันนะ เพราะพระโสดาบันเห็นว่าขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา พวกเราภาวนาเนี่ยมักจะเห็นได้แค่สี่ขันธ์ ร่างกายไม่ใช่เรา สุขทุกข์ไม่ใช่เรา ความจำก็ไม่ใช่เราดีชั่วก็ไม่ใช่เราแต่ในนี้มีเราอยู่คนหนึ่ง นี่มันสำคัญมั่นหมายว่าจิตคือตัวเรานะ นี่ถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นเราจะเห็นนะจิตตั้งมั่นก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวเกิดจิตที่หลงไปดู พอหลงไปดูนิดเดียวสติรู้ทันจิตที่หลงไปดูจิตที่หลงไปดูดับเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาอีก จิตตั้งมั่นเราก็ไม่รักษาอยู่ชั่วคราวก็ดับเกิดจิตไปฟังเสียงนะ จิตไปฟังเสียงพอเรารู้ทันว่าจิตมันหลงไปฟังเสียงจิตที่หลงไปฟังเสียงก็ดับจิตที่ตั้งมั่นรู้ตัวก็จะเกิดขึ้นอีกนะได้ผู้รู้ขึ้นมาอีก หรือนั่งนั่งไปได้กลิ่นนะ จิตเกิดสงสัยกลิ่นอะไรนะจิตมันไหลไป เที่ยวไปดมได้ไปดมกลิ่นนะ พอสติรู้ทันว่าจิตหลงไปดมแล้ว จิตหลงไปดมกลิ่นแล้ว จิตที่หลงไปดมกลิ่นจะดับจิตผู้รู้ก็เกิดขึ้นอีก ถ้าสังเกตให้ดีนะจิตผู้รู้มันจะคั่นจิตผู้หลง จิตหลงไปทางตาเกิดจิตผู้รู้จิต หลงไปทางหูมีจิตผู้รู้มาคั่น จิตหลงไป ทางกาย มีจิตผู้รู้มาคั่นดับไปแล้วจิตหลงไปคิด จิตหลงไปคิดเกิดแล้วเรามีสติรู้มันก็ดับมีจิตผู้รู้มาคั่น เพราะฉะนั้นที่เรามีจิตผู้รู้นะเพื่อจะมาคั่นให้จิตผู้หลงแต่ละตัวนะขาดเป็นท่อนๆมันจะเห็นเลยจิตที่หลงดูเกิดแล้วก็ดับ จิตที่หลงฟังเกิดแล้วก็ดับจิตที่หลงไปดมกลิ่นเกิดแล้วก็ดับจิตที่หลงไปริมรสเกิดแล้วก็ดับ จิตที่หลงไปรู้สัมผัสทางกายเกิดแล้วก็ดับจิตที่หลงไปคิดทางใจเกิดแล้วก็ดับจิตที่หลงไปเพ่งกรรมฐานเกิดแล้วก็ดับ จิตผู้รู้เองก็เกิดแล้วก็ดับ เนี่ยทำไปมากๆนะนั้นไม่นานหรอกนะ มันจะเห็นความจริงนะ จิตทุกชนิดเกิดแล้วดับ จิตไม่ใช่ตัวเราของเราที่แท้จริงเราบังคับควบคุมอะไรไม่ได้จริงเลย นะเราอย่างเราสั่งว่าอย่าคิดเนี่ย มันก็ห้ามไม่ได้มันจะคิดนะ อย่าไปฟังเสียงเราก็ห้ามไม่ได้ถ้าหูเราไม่หนวกเราก็ได้ยินเสียงใช่ไหมมันห้ามไม่ได้นะว่าเราไม่ต้องไปห้ามมัน แต่พอมันหลงไปทางทวารทั้งหกให้รู้ทันพอรู้ทันจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นมาคั่น แล้วประเดี๋ยวก็จะเกิดจิตหลงตัวใหม่ เลยเห็นจิตหลงตัวนั้นนะ เกิดแล้วมันก็ดับนะเกิดจิตผู้รู้มาคั่นอีก งั้นที่เรามีจิตผู้รู้นะเพื่อจะมาคั่นจิตหลงให้มันขาดเป็นท่อนๆคนในโลกมันไม่มีจิตผู้รู้ มันหลงไปดูอย่างไปดูซีรีส์มันหลงไปดูรูปไปฟังเสียงเขาคุยกัน ในซีรีส์แล้วก็ไปคิด เดี๋ยวหลงดูเดี๋ยวหลงฟังเดี๋ยวหลงคิดมันไม่เคยรู้เลยว่าจิตมันเกิดดับตลอดเวลา มันก็รู้สึกจิตเป็นอมตะ จิตนี้เที่ยงจิตไม่ตายนะมันเป็นมิจฉาทิฏฐินะแล้วจิตคือตัวกูของกู นะ นึกออกไหมเวลาเราดูซีรีส์ เดี๋ยวเราก็ดูรูปเดี๋ยวเราก็ฟังเสียงเดี๋ยวเราก็คิดในเรื่องของมันนะ เนี่ยทำงาน คนในโลกมันหลงตลอดเวลานะเดี๋ยวหลงดูหลงฟังหลงคิดเงี้ย มันมีแต่ความหลง เพราะงั้นมันไม่รู้ว่ากำลังหลงอยู่ คนในโลกเนี่ยหลงอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองหลงอยู่นะ หลวงพ่อยังเคยบอกพระอาจารย์อะไรมีคราวหนึ่งนะจะไปเทศในกรุงเทพอะ แล้วไปนั่งพักที่มอเตอร์เวย์มันวันนั้นออกไปแล้วมันเร็ว ไปนั่งพักอยู่ที่ร้านกาแฟที่มอเตอร์เวย์ผนังมันเป็นกระจกอะ คนก็เดินไปเดินมาริมถนนเยอะแยะเลย หลวงพ่อชี้ให้พระอาจารย์อาดู ดูสิ ในโลกมีแต่คนหลง ไม่มีคนรู้สึกตัวนะร้อยละร้อยไม่รู้สึกหรอกนะ งั้นเราต้องฝึกนะเพื่อจะได้รู้สึกตัวได้ จิตเราจะตื่นขึ้นมาได้ขันธ์มันถึงจะแยก ขันธ์มันแยกแล้วมันจะเห็นแต่ละขันธ์นะ เป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่ตัวเราหรอกจนสุดท้ายนะเข้ามาถึงจิตนะก็จะเห็นว่าจิตเองก็เป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มีหรอกนะ ต้องฝึกนะ ถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่น ขันธ์มันไม่แยก ขันธ์ไม่แยกไม่เห็นไตรลักษณ์ ไม่เห็นไตรลักษณ์ก็ ไม่สามารถ ละความเห็นผิดได้ รู้สึกนี่เรามาตั้งแต่เกิดนะ ยังเป็นเราอยู่นะ แล้วก็ยังคิดต่อไปนะไอ้ตัวนี้ตายร่างกายนี้ตายนะไอ้เรายังไปเกิดใหม่อีกนะไอ้ตัวเดิมแหละไปเกิดเนี่ยเราคิดว่าจิตของเราเที่ยง นะ ถ้าเราคิดว่าจิตของเราเที่ยงเป็นมิจฉาทิฏฐินะ ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะจริงๆขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงสักอันหนึ่ง นะ นี่เราจะเห็นมันไม่เที่ยงได้เราต้องมีความรู้สึกใช่ไหม มันหลงไปรู้สึก จิตหลงไปดูไม่เที่ยง เกิดจิตผู้รู้โอ้จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยง เกิดจิตที่ดีใจ จิตที่ดีใจก็ไม่เที่ยงเกิดจิตผู้รู้จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงเกิดจิตที่เสียใจอะไรเงี้ย นะสลับไปเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นนะ จิตทุกอย่างไม่ว่าจิตสุขหรือจิตทุกข์จิตดีหรือจิตชั่ว จิตที่เกิดที่ตาหรือที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายหรือที่ใจ เกิดแล้วดับทั้งสิ้น ถ้าเราเห็นนะด้วยปัญญาอย่างถ่องแท้ เราจะได้พระโสดาบันทันทีเลย นะ ไม่ใช่เรื่องยากนะขอให้ทำให้ถูกเท่านั้นนะ ทำให้ถูกแล้วทำให้พอ นะงั้นทำให้ถูกจุดแรกก็คือ ปลุกจิตให้ตื่นขึ้นมามีจิตผู้รู้ขึ้นมาให้ได้นะหลุดออกจากความหลงให้ได้ หลงมีสองอันนะหลงไปที่อื่นกับหลงไปเพ่ง วิธี รู้ วิธีจะไม่หลงไปไม่ได้นะห้ามไม่ได้แต่หลงเรารู้ทันจิตหลงมันจะดับมันเกิดจิตรู้ขึ้นมาแทน